รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนถนนน้ำท่วมไม่ได้ท่วมแค่ถนนแต่มันเอ่อท้นมาท่วมถึงหัวใจของคนใช้ถนนด้วยนะ <laughs> จะบอกให้
เดือดร้อนจริงๆ
โอ้ย
ใจนางเหมือนดังทางรถ ช่างคดเหลือจากคะเนเจ็บปวดใจจำช้ำชอกใจ
ซอยข่อยแน่
โอ้ยนี่ไม่ใช่ที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านแต่ภายหลังฝนตกครั้งไรไม่ว่าน้อยหรือมากสภาพของถนนจะเปลี่ยนเป็นที่รองรับน้ำทันทีเพราะไม่มีการระบายออก
ดูมันความเดือดร้อนขี่จักรยานไปวัด กลางค่ำกลางคืนมืดมีแต่น้ำ ช่วยหน่อยที่ผู้นำ
ผู้นำอยู่ที่ไหน
ผู้นำอยู่ไหนช่วยหน่อยบ้านเรา
นะ
นายกใหม่ก็เหมือนกันนายกอุ๊งอิ๊ง ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ชาวบ้านทนใช้อยู่อย่างนี้มาหลายชั่วนาตาปีด้วยความช้ำใจร้องใครก็เงียบโดยเฉพาะนายกอบต.แม่เล่กำนันและผู้ใหญ่บ้านผู้รับผิดชอบไม่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.ผมก็โทรไปหาท่านท่านก็บอกว่าไม่มีงบ <laughs> ไม่มีงบ อย่างเดียว
จากการต่อสายไปคุยกับนายกอบต.แม่เล่บอกว่าไม่มีงบประมาณและถนนอีกหลายหลายสายก็เป็นอย่างนี้
ถนนสายหนึ่งมีชื่อมานานถนนสายภูพาน
ขณะที่ชาวบ้านบอกบางสายซ่อมได้แต่สายนี้ไม่ซ่อมเป็นที่ลำบากแก่พระเณรบิณฑบาตเด็กนักเรียนตัวน้อยๆไปโรงเรียน
เราเรียกร้องของผู้บริหาร กรุณามาเหลียวแลด้วยนะคะเพราะว่าเดือดร้อนมากเด็กไม่มีที่เดินเล่น
ครับ
พระมาบิณฑบาตพระไม่ใส่รองเท้า
ไม่ใช่เดินเล่นเดินไปโรงเรียน
เดินไปโรงเรียนเดินไปเดินมานี่แหละ ก็คือลำบากมาก
ถนนนี้มีชื่อว่าถนนช้ำใจ <laughs> ไม่ใช่ถนนบ้านน้อยหมู่ 19 ตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงของจังหวัดนครสวรรค์และเชื่อมออกไปอีกหลายๆหมู่บ้าน
ถนนหมายเลข24บ่มีรถอ้ายผ่านมา
อยากให้ช่วยหน่อยอะค่ะเพราะว่าทางผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนหรือว่าผู้นำท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ก็ขอความกรุณาหน่อยค่ะไหว้ละค่ะงามๆค่ะคือว่าเราลำบากจริงๆค่ะถนนเส้นนี้คือถ้าฝนตกมามันก็ลำบากมากแต่ตอนนี้มันฝนไม่ตกมันก็พอไปได้ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าแค่เอาแบ็คโฮมาเขี่ยดินออกน้ำก็จะไหลลงที่ต่ำออกจากถนนแล้วแต่ก็ไม่ทำ
มันลำบากจริงๆว่ะเนี่ยไปเนี่ยอุ้ย
ไปไล่ไปนาย
เดินขย่องขย่องคนนี่นะ
ย้ายเดินไป หมายถึงว่าต้องโดนลุยน้ำถ้าฝนตก
จ้ะ
ไปบ้านเจ้าของ
ก็กว่ามันจะแห้งเนาะ
ใช้เวลากี่วันละแห้ง
เป็นอาทิตย์ ถ้ามันมาเรื่อยๆฝนตกมาเรื่อยๆมันก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยจ้ะ
ไม่มันไม่ใช่มีแค่น้ำอย่างเดียวมันมีขี้โคลนแล้วทำให้ลื่นนะ
ลำบากจริงๆ
ชาวบ้านยังแนะว่าถ้าไม่มีงบทำถนนใหม่ก็เซาะร่องน้ำระบายออกไปก่อนน้ำก็จะไม่ท่วมถนน
ก็
คนเดินไม่ดีก็ลื่นหกล้มไปนะคะถนนมันเละมาก
เออ
อ้าว เวลาเดินมาร้านค้านะต้องสไลด์ไปนู่นไกลๆนู่นค่ะบ้านอยู่ทางนี้นะสไลด์ไปอย่างไกลไปหาทางที่มัน
อ่า ครับ
ตื้นหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นทั้งขี้โคลนทั้งน้ำท่วมแล้วเราเดินไม่ดีเราก็ลื่นล้ม
หน้าแล้งน้ำไม่มีก็ฝุ่น
ใช่ ถูกต้องแต่ถ้าฝนมาเมื่อไหร่นะห่านก็จะเล่นเต็มถนนเลยเพราะว่าน้ำมันเยอะนะคะ
ท่านผู้นำอยู่ไหนช่วย
ช่วยด้วย
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าผู้ใช้ถนนคือชาวบ้านที่ทนทุกข์รู้ดีว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมถนนอย่างไรแต่ผู้นำรู้น้อยกว่าขอรับ
เราผู้ทรงศีล
ก็เดือดร้อน
ก็เดือดร้อน
โอ้หนอโอ้หนาชีวิตใครนะลิขิตให้ชีวิตเป็นอย่างนี้ พ่อมันบอกบนสวรรค์มีบัญชีให้เราต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นตามบัญชา ข่าวดีๆกับพี่คำรณถ้าทุกคนหันหน้ามาคุยกันวันละคำสองคำถนนก็จะไม่มีน้ำท่วมแบบนี้นะ <laughs> จะบอกให้อบต.แม่เล่อำเภอแม่วงนครสวรรค์สวรรค์จริงไหมเนี่ยพ่อมันบอกบนสวรรค์มีบัญชีให้เราต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นตามบัญชา